สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 25 พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับตัวเลขที่จะแถลงในช่วงประมาณ 12:30 น.วันนี้ มีนัยยะที่น่าสนใจคือเรื่องของผู้ที่รักษาหายจากการติดเชื้อ จะมีมากกว่าผู้ติดเชื้อไม่รวมเรือนจำนะครับเดี๋ยวติดตามกันในรายละเอียดกันแล้วกันนะครับตอน 12:30 น.ท่านผู้ฟังครับ เอาละวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการช่วงเจาะเศรษฐกิจเราจะพูดคุยกันเรื่องของอุตสาหกรรมสุกรไทยอนาคต จะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากการระบาดของโรค AFS หรือว่าโรคระบาด อหิวาแอฟริกาที่เราจะแปลเป็นภาษาไทยนะครับแต่ว่าเรียกภาษาง่ายๆก็คือ AFS ซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ฟังจำได้เนี่ยเขาเคย ASF นะฮะขออภัยเขาเคยระบาดที่ จีนนะครับแล้วก็มาเวียดนามแล้วก็ประเทศรอบๆบ้านเราเกาหลีใต้ก็มีมาเลเซียก็มีแต่ยกเว้นประเทศไทยประเทศเดียวที่ไม่มีการระบาดแต่ขณะเดียวกันเนี่ยของเราช่วงนี้ก็อาจจะมีตัวเชื้อไวรัสตัวใหม่ แต่ก็ไม่ใช่แปลว่าจะใหม่มากเกินไปนักนะครับสามารถดำเนินการบริหารจัดการได้เกิดขึ้นและอนาคตอุตสาหกรรมสุกรไทยเราจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณปราโมทย์ วัฒนานุสรณ์นะครับเจ้าหน้าที่อาวุโสของ Krungthai COMPASS ในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับส่วนอีกช่วงหนึ่ง ช่วงแหล่งทุนนะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้เรื่องของการขยายระยะเวลาการชำระหนี้พร้อมกับจัดเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ให้กับสมาชิกสหกรณ์นะครับแนวคิดที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณวิสิทธิ์ศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในช่วงแหล่งทุนครับวันนี้รายการ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ ATM จำนวน2รางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการต้องขอเปลี่ยนแปลงกติกาโดยจะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านนะครับเพื่อมอบเป็นของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็ทำให้การจัดหาของที่ระลึกมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรทีเดียวต้องขออภัยด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอมอบส่วนลดสุดพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารนะครับเมื่อช็อป ร่วมกับ Lazada จะได้รับสิทธิพิเศษที่ว่านี้ไปจนถึงวันที่31ธันวาคมปีพุทธศักราช2564ก็คือปีนี้นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับมอบส่วนลดสุดพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารเมื่อช็อปกับ Lazada จะได้รับสิทธิพิเศษไปจนถึงวันที่31ธันวาคม2564นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลท่านผู้ฟังครับ ส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับมอบส่วนลดสุดพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารเมื่อช็อปกับ Lazada แล้วเนี่ยท่านจะได้รับสิทธิพิเศษ ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่ เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่24พฤษภาคมเมื่อวานนี้นะครับจากกรุงเทพมหานครคุณวีรศักดิ์พ่วงเงินนะครับขอแสดงความยินดีด้วยมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ธนาคารออมสินครับร่วมกับบริษัทเงินสดทันใจจำกัดนะครับประกาศลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ลงเป็นการชั่วคราวนะครับเหลือเพียงร้อยละ 0.49 หรือเท่ากับร้อยละ 11 ต่อปีสำหรับผู้ที่ยื่นขอสินเชื่อในช่วงเวลาโปรโมชั่น 2 เดือนจะได้รับอัตราพิเศษนี้ตลอดอายุสัญญานะครับจะมีการเปิดรับจำนำทะเบียนทั้งที่เป็นรถจักรยานยนต์ปลอดภาระหนี้และที่ประสงค์จะทำการรีไฟแนนซ์เพื่อลดภาระดอกเบี้ยสัญญาเดิมก็ได้โดยจุดให้บริการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถจะอยู่ที่ธนาคารออมสินนะครับสาขาต่างๆรวมแล้ว550สาขา ทั่วประเทศนะครับและนอกจากนี้ครับยังได้มอบบริการด้วยขั้นตอนที่สะดวกรวดเร็วให้กับผู้ที่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อ สามารถรับเงินได้ภายในเวลาเพียง15นาทีเท่านั้นนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อขอสินเชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับตรวจสอบรายชื่อ สาขาของธนาคารออมสินที่ให้บริการได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.gsb.or.th และก็ที่สาขาของศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจจำนวน 5,000 สาขาทั่วประเทศได้นะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของอุตสาหกรรมสุกรไทยหลังการระบาดของโรคระบาดจะเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณปราโมทย์ วัฒนานุสารเจ้าหน้าที่อาวุโส Krungthai COMPASS นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณปราโมทย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพีรบัตรครับ
กับสถานการณ์การระบาดของโรคตอนนี้เป็นยังไงครับในภาพรวมคุณปราโมทย์ครับ
ครับก็คือ ในเอเชียนะครับ ก็ยังพบการระบาดของโรคระบาด AFS นะครับ ก็คือลักษณะการระบาดเนี่ยก็มีการกระจายเป็นหย่อมๆในประเทศในแถบเอเชีย ก็เช่น จีนเวียดนามมาเลเซียนะครับ แต่สถานการณ์การระบาดเนี่ยก็ แต่ละประเทศก็ยังสามารถควบคุมการระบาดได้นะครับอย่างเช่นของเวียดนามเนี่ยก็จะมีการพบการระบาดในพื้นที่กว่า
ครับ
20 จุดทั่วประเทศอย่างมาเลเซียก็มีพบในรัฐซาบาอะไรอย่างเงี้ยแต่การระบาดของในมาเลเนี่ยก็จะไม่กระทบกับฟาร์ม
ครับ
สุกรพาณิชย์ที่เป็นแหล่งผลิตเนื้อสุกรส่วนใหญ่ของรัฐนะครับ แล้วก็ในจีนก็ยังพบการระบาดอยู่ในมณฑลเสฉวนนะครับขณะที่ไทยก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีการระบาดในไทย
ครับ อืมครับ ครับ
ครับ
ครับแล้วมันส่งผลให้ เขาเรียกอุตสาหกรรมของสุกรเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะในเอเชียเรา
ในเอเชียคือถ้าการระบาดถ้ามีการระบาดของโรค AFS เนี่ยนะครับก็จะทำให้ หมูสุกรเนี่ยก็จะติดเชื้อกันไปเยอะหมดวิธีการเดียวที่ จะตัดต้นตออะไรเงี้ยก็คือกำจัดสุกรอย่างเดียวเลยครับก็คือต้องฆ่าสุกร
ตายเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันยังไม่มีวัคซีนที่จะออกมา ที่มีประสิทธิภาพที่แน่นอนครับก็เลยวิธีตอนนี้ก็คือฆ่าอย่างเดียวก็คือทำให้ผลผลิต
ครับ
ในอุตสาหกรรมสุกรในประเทศที่เกิดโรคระบาดก็จะลดลงพอลดลงเสร็จราคา
ครับ
สุกรในประเทศก็จะสูงขึ้นพอสูงขึ้นปุ๊บ ก็ต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับทีนี้การนำเข้าของไทยเรานี่ได้รับประโยชน์จากส่วนนี้ไหมครับ
ใช่ การนำเข้าของไทย การนำเข้าของไทยเนี่ยจะพูดว่านำเข้าได้รับประโยชน์โดยตรงก็ไม่ใช่เพราะว่าน่าจะได้ประโยชน์ทางอ้อมคือส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็คือไทย เนื่องจากประเทศผู้ส่งอย่างไทยที่ส่งออกตัวเลขข้อมูลของปี 2020 นะครับที่ส่งออกก็จะมีฮ่องกงที่นำเข้าเป็นเนื้อหมูแช่แข็งจากไทยแล้วก็เป็นกัมพูชาและลาวที่นำเข้าสุกรมีชีวิตจากไทย
ฮะ ครับ อ่าครับ
ซึ่งของจีนเนี่ย ซึ่งของฮ่องกงเนี่ยปกติจะนำเข้าเนื้อหมูแช่แข็งเนี่ยจากจีน
อ๋อครับ
เช่นเดียวกันกับใช่ครับเช่นเดียวกันกับ ของกัมพูชากับลาวเนี่ยปกติก็จะนำเข้าของเวียดนาม
ครับ
พอสองประเทศของจีนกับเวียดนามที่เกิดระบาดของ AFS เนี่ยครับ
มีปัญหาอ่า
ทำใช่ผลผลิตลดลงเขาก็เลยหันมานำเข้าของไทยแทน
ครับ
ทำให้การส่งออกของไทยก็เลย เพิ่มกระฉูดเพิ่มขึ้นเลยครับ มากกว่าเท่าตัว
อ๋อครับแล้วมันจะ
ใช่
ฮะแล้วมันจะยังไงต่อฮะอยากจะฟังต่อว่าถ้ามีการส่งออกเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะกระทบกับราคาขายในประเทศหรือเปล่าแล้วก็เกษตรกรนี่จะเป็นยังไงบ้างครับคุณปราโมทครับ
โอเคได้ก็คืออย่างปริมาณส่งออก ก็ถ้าปริมาณส่งออกเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ปริมาณส่งออกเพิ่มขึ้นก็คือทำให้ ราคาสุกรในประเทศเนี่ยถ้าเป็นของไทยเนี่ยก็จะปรับสูงเพิ่มขึ้นจะปรับเพิ่มขึ้น
ครับ
เนื่องจากมีการระบายเหมือนเป็นการระบายอุปทานส่วนเกินของ
ส่วนเกินนะฮะ
ผลผลิตในประเทศ ใช่ครับทำให้ราคาอย่างเกษตรกรเนี่ยก็จะยัง เหมือนลืมตาอ้าปากได้ส่วนหนึ่งครับใช่
ครับครับ
อย่างก็คือส่วนแต่ก็อาจจะมีผลกระทบ จากผู้ประกอบการในสุกรแปรรูปในบางกลุ่มนะครับที่อาจจะเป็นกลุ่มที่มีขนาดเล็ก
ครับ
ที่ผลิต ไม่ได้มาตรฐานและมีข้อจำกัดในการขยายตลาดอะไรเงี้ยอาจจะได้รับผลกระทบจากราคาสุกรมีชีวิตหน้าฟาร์มที่สูงขึ้นอาจจะทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการนั้นสูงขึ้นได้ครับ
ครับ อืมครับถ้าอย่างนั้น หมายถึงว่าการส่งออกจากไทยไปยังประเทศที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ลาวก็ตามกัมพูชาก็ตามหรือแม้กระทั่งเวียดนามก็ตามหรือแม้แต่จีนก็ตามเนี่ยอันนี้มันมีปริมาณการส่งออกที่เพียงพอหรือเปล่าแล้วก็ราคามันจะกระทบกับราคาในประเทศมากขนาดไหน
ฮ่องกง อืม ขอถามอีกทีนะครับเป็นไงนะครับ
ครับคือวิธีการบริหารจัดการเอาง่ายๆคุณปราโมทว่าเพราะปกติเนี่ยตามหลัก demand supply ใช่ไหมครับว่าถ้ามีความต้องการเยอะจากต่างประเทศมาปั๊บเนี่ยแน่นอนว่าผู้ส่งออกก็พยายามที่จะหา อะไรนะสินค้าจากในประเทศเพื่อไปส่งออกไอ้ตรงนี้มันมีวิธีการบริหารสัดส่วนยังไงไหมฮะเพื่อให้คนไทยเราไม่กิน เนื้อหมูในราคาที่แพงจนเกินไปนะฮะคุณปราโมทฮะ
ก็คือจริงๆก็คือถ้าตามหลักคือถ้าจากข้อมูลในอดีตส่วนใหญ่นะครับถ้าราคาสุกรเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็จะจูงใจให้ผู้ผลิตครับเกษตรกรผู้เลี้ยงก็จะขยายกำลังการผลิตเพิ่มมากขึ้นเลยครับ
ครับ
ก็คือมองว่า
อืม
ยังไงปริมาณในประเทศก็น่าจะเพียงพอแต่ในระยะยาวเนี่ยถ้าผู้เลี้ยงเนี่ย
ครับ
ขยายกำลังผลิตมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ราคาสุกรในระยะข้างหน้าอาจจะ ตกต่ำลงก็ได้ครับ
ตกได้ ครับแสดงว่าแล้วอุตสาหกรรมไทยของเราเนี่ยควรจะไปยังไงต่ออุตสาหกรรมสุกรเนี่ย
ใช่ครับ ตามเป็นค่ะก็คือ มองว่าคือถ้าในระยะข้างหน้าครับถ้าหากสถานการณ์การระบาดของโรค
ครับ
AFS เนี่ยในหลายประเทศ ได้คลี่คลายลงอะไรเงี้ย ก็คือ มองว่าการส่งออกเนาะ
ครับ
เขาก็อาจจะนำเข้าน้อยลงทำให้การส่งออกของไทยเนี่ยชะลอตัวลง เพราะฉะนั้นก็คือ
อืม
เกษตรกรเนี่ยควรบริหาร ปริมาณการผลิตให้สอดคล้องกับปริมาณความต้องการในประเทศส่วนหนึ่งแล้วก
ครับ อืม
็ยังแบบ ก็ต้องแบบมีการติดตามหรือเฝ้าระวังโรคระบาดอื่นๆอย่างใกล้ชิดนอกเหนือจากโรค
ฮะ
AFS อย่างเช่นโรค PRS โรค PRRS อะไรอย่างเงี้ยครับที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับโรค
ครับ
AFS นั่นนะครับ ก็คือนอกจากนี้ก็ยังมีโรคปากเท้าเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะเป็นข้อจำกัดในการส่งออกของไทยเนื่องจากไทยยังไม่ได้รับการรับรองให้ปลอดโรคปากเท้าเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับในตลาดจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คือ สิ่งที่ในอนาคตที่มองว่ายังเป็นโอกาสให้เกษตรกรผู้เลี้ยงผู้ประกอบการเนี่ย ยังสามารถไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแนะนำให้ต่อยอดในธุรกิจ
ครับ
ให้ก็คือต่อยอดสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มนะครับเพื่อลดการพึ่งพารายได้ที่มีมูลค่าเพิ่มต่ำ
ครับ
ก็อย่างเช่นผลิตภัณฑ์หมูออร์แกนิกนะครับที่ไม่มีฮอร์โมนไม่มียาปฏิชีวนะครับแล้วก็อาหารพร้อมรับประทานพวกแฮมเบคอนไส้กรอกเนี่ยก็ยังเป็น
อ๋อ ครับ
สินค้าที่ยังมีแนวโน้มที่ยังเติบโตดี อยู่ครับแล้วก็เป็นกลุ่มอาหารทานเล่นเพื่อสุขภาพจากสุกรแปรรูปครับซึ่งเป็นไขมันต่ำโปรตีนสูงซึ่งจะตอบสนองต่อผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพครับแล้วก็ขยายไปสู่ตลาดกลุ่มที่มีกำลังซื้อ
ครับ อืมครับ
สูงๆเลยครับ แล้วก็
ครับ
นอกจากนี้ก็ อาจจะมีการ ขับเคลื่อนโดยการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมที่ให้ความสำคัญกับการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตเนื่องจากมองว่า ต้นทุนของการเลี้ยงของไทยครับถ้าเทียบกับคู่แข่งอะไรเงี้ยของไทยอาจจะแบบสูงกว่าคู่แข่งครับคือถ้ามีการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนอะไรเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะช่วย เพิ่มความสามารถในการแข่งขันเพื่อผลักดันการส่งออกในอนาคตได้อะไรเงี้ยครับ
ครับครับหมายถึงว่าถ้าเราจะแข่งในเชิงปริมาณนี่มันน่าจะเลยจุดนั้นไปแล้วไหมฮะคุณปราโมทครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ต้องหาอะไรที่แตกต่างแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มใช่จะดีกว่าใช่ครับ
ครับควรจะเน้น จะดีกว่านะฮะเอาเป็นว่าถ้าตกเป็นตัวนี่ไม่ควรแล้วล่ะพูดง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาแปรรูปแล้วทำให้มีมูลค่าเพิ่มจะดีกว่าอย่างนั้นทำนองนั้นทีนี้เรื่องการตลาดเป็นยังไงบ้างคุณปราโมทฮะในต่างประเทศ
ใช่ ใช่ใช่ครับ การตลาดในต่างประเทศใช่ไหมครับก็คือหมายถึงคู่แข่งหรือว่าความต้องการครับ
ใช่ครับใช่ ทั้งความต้องการและคู่แข่งเลยฮะนะท่าทางจะต้องเจอกันหลายคนแต่ด้วยความที่ว่าเราได้เปรียบอย่างตรงที่เราเป็นประเทศผู้ผลิตใช่ไหมฮะไอ้ตรงนี้มันน่าจะมีอะไรที่เป็นผลดีเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าคุณปราโมทนะ
อืมผลดีก็คืออย่างอันดับแรกก็คือได้เปรียบเราไม่มีโรคระบาด AFS เนาะทำให้แบบ
ครับ
ต่างชาติผู้นำเข้าต่างๆก็ยังแบบมีความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของด้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ชูนี้อันดับหนึ่งเลยก็ได้
ครับ ระดับหนึ่งเลย
แล้วก็ถ้าเรา <laughs> ใช่ ตลาดส่งออกครับเพราะของไทยเนี่ยก็จะเน้นส่งออกฮ่องกงญี่ปุ่น
ครับ
พวกสุกรแปรรูปก็จะเป็นฮ่องกงแล้วก็เป็นสุกรมีชีวิตก็เป็นกัมพูชาเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ๆเนี่ยนะฮะ
ก็ ใช่ใช่ครับ ก็คือในระยะปีสองปีเนี่ยก็ โอเคอยู่นะครับ
อืม ครับแต่ถ้าเกิดจะ
แต่คู่แข่งเนี่ย มองว่าครับ
ครับเชิญคุณปราโมทครับเชิญครับ
แต่ในส่วน ของคู่แข่งอะครับมองว่า คู่แข่งที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นแบบ อย่างพวกสหรัฐแคนาดาซึ่งแบบยังมีความได้เปรียบด้านราคาครับเพราะว่ามีต้นทุนอาหารสัตว์ที่ยังต่ำกว่าต้นทุนการผลิตของไทยอย่างแคนาดาเนี่ยครับต้นทุนการผลิต
ครับ ต่ำกว่า
การเลี้ยงสุกรเนี่ยต่ำกว่าไทยประมาณเท่าตัวอย่างนี้ครับ
โอ้โหงั้นเลิกคิดว่าจะส่งไปขายเลย เหนื่อยแน่
ได้เพราะเขาเลยก็เลยแบบส่งเป็นมูลค่าเพิ่มจะน่าจะแข่งได้ดีกว่าครับ เพราะว่าตลาดยังมีความต้องการใช่อย่างตลาด
พอได้อยู่
คือจริงๆเจาะตลาดจีนเองก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นตลาดมูลค่าเพิ่มเป็นอาหารพวกนี้ตลาดจีนตลาดญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งชอบอาหารรับประทานพร้อมรับประทานอะไรเงี้ยแล้วก็ตลาดออสเตรเลียก็ยังมีความต้องการที่ยังเติบโตอยู่
อืม อืมครับก็ยังได้อยู่
ได้อยู่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเจาะด้านนี้ก็น่าจะพอได้แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยอุตสาหกรรมของเราเองเนี่ยมีความพร้อมขนาดไหนในการที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเนี่ยคุณปราโมทครับ
อืม ก็คือตอนนี้เกษตรกรก็น่าจะมีการเรียนรู้ปรับตัวกันมากขึ้นนะครับก็คือ
ครับ
แล้วก็อย่างไรก็ดีก็คือภาครัฐเนี่ยน่าจะมีส่วนที่สนับสนุน นอกจากที่เฝ้าระวังป้องกันการระบาดของโรคแล้วภาครัฐก็แบบ
ครับ
มีการ ก็คง มีการสนับสนุนเพื่อการปรับปรุงการผลิตการบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพครับโดยเฉพาะค่าอาหารสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็รวมทั้งภาครัฐก็น่าจะมีแบบ
อืม ครับ
การผลักดันการส่งออกแล้วก็ยกระดับมาตรฐานธุรกิจสุกร
ครับ
ให้แบบเป็นที่ยอมรับในระดับสากลได้ครับ
อันนี้ภาครัฐมีส่วนสำคัญเลยใช่ไหมฮะอย่างกรณีคุณปราโมทอย่างกรณีที่เราสามารถป้องกันการแพร่ระบาดของเจ้าเชื้ออหิวาที่ว่านี้ได้เนี่ย
ใช่
มันทำให้เกิดความเชื่อมั่นไหมฮะในมุมของผู้บริโภคจากต่างประเทศเนี่ยคุณปราโมทครับ
ในด้านจิตวิทยาเนี่ยความเชื่อมั่นน่าจะมาใช่เลยครับเป็นระดับหนึ่งเลยครับน่าจะสร้างก็คือยิ่งตอนนี้มีการระบาดของโรคโควิดด้วยทุกคนก็จะมองถึงความปลอดภัยทางสุขอนามัยด้านอาหาร
ครับ ครับ
ซึ่งเขาก็จะมองแบบความ สะอาดมาเป็นระดับหนึ่งความเชื่อมั่นของผู้บริโภคก็คือ ถ้าประเทศที่ไม่มีการระบาดของโรคระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
แปลว่าการผลิตการเลี้ยงอะไรก็ มีคุณภาพดีเยี่ยมถ้าเทียบกับประเทศที่ ยังมีการระบาดของโรคนะครับ ผู้บริโภคก็จะมองในมุมนี้มากกว่าครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าของเราจะแพงกว่าเขานิดนึงเพราะว่าเรามี value add ตรงนี้ได้เนี่ยผู้บริโภคก็น่าจะสนใจไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ต้องคิดมากพูดง่ายๆจะซื้อทั้งที
ใช่ครับ
เอาละครับคุณปราโมทมีอะไรจะฝากครับเชิญฮะ
ก็ อ๋อ <laughs> ก็อยากในอนาคตนะครับก็อยากเห็นอุตสาหกรรมสุกรของไทยก็ยังเติบโตอย่างยั่งยืนครับก็คือแบบ
ครับ
อยากให้ร่วมมือกัน เฝ้าระวังป้องกันโรคระบาดซึ่งมองว่าถ้าเราไม่มีโรคระบาดเนี่ยก็จะทำให้การผลิตการส่งออกหรือการบริโภคในประเทศก็ยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ
ครับ ครับได้ครับเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับปราโมทครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณปราโมทวัฒนานุสารนะครับเจ้าหน้าที่อาวุโส
ครับสวัสดีครับ
Krungthai COMPASS ท่านผู้ฟังครับเรื่องของอุตสาหกรรมสุกรไทยหรือว่าหมูไทยนี่นะครับต้องมีการ พัฒนาแล้วก็ต่อยอดตัวเองขึ้นไปเพราะว่าถ้าจะขายเป็นตัวๆเหมือนสมัยก่อนเนี่ยคงจะ ส่งออกลำบากขายในประเทศพอได้นะฮะแต่ถ้าเกิดออกต่างประเทศนี่มันจะไป ต้นทุนเราจะสูงกว่าเขาก็อาจจะมีปัญหาเพียงในช่วงนี้เป็นโอกาสดีช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงแหล่งทุนท่านผู้ฟังครับใครที่เป็นสมาชิกสหกรณ์นะครับข่าวดีๆมาฝากกันเรื่องการ จัดเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้กับสมาชิกแล้วก็การขยายระยะเวลาการชำระหนี้ในช่วงที่โควิด กำลังอาละวาดอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณวิสิทธิ์ศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในช่วง แหล่งทุนครับส่วนคำถามวันนี้นะครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้มอบส่วนลดพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารนะครับเมื่อท่านช็อปกับ Lazada คำถามคือสิทธิพิเศษที่ว่านี้เนี่ยจะได้รับไปจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ